กราบสวัสดีครับน้องวันนี้เราจะ มาว่าด้วยเรื่องของเนื้อเรื่องของ เอ่อ กิจกรรมครบรอบสามปีเนาะ เอ่ออันนี้ผมเลือกเป็นทางด้านตัวละครของ เอ่อ ผมเลือกเป็นทางด้านของ เจ้าชายไหมไม่ใช่อ่ะ อืมผมเลือกเป็นหญิงขอฝนเนาะเอ้ยผมเลือกเป็นเจ้าชาย หญิงขอฝนเป็นผู้เสียหายใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด อ่า ในห้องของผู้หญิง เออใช่ผมเลือกเป็นเจ้าชายหญิงขอฝนเป็นผู้เสียหายเนาะก็คือคนที่เสียชีวิตนั่นเอง การกระจายของคราบน้ำค่อนข้างแปลก บริเวณที่ มีรอยคราบน้ำเป็นวงกว้างที่สุดคือบนเตียงและขอบหน้าต่าง ถ้าขอบหน้าต่างเป็นน้ำจากน้ำฝน แล้วรอยน้ำบนเตียงเกิดจากอะไรทำไมเธอไม่เรียกร้องขอความช่วยเหลือล่ะ เอาล่ะเขาบอกว่า วิธีการทำไมเธอถึงไม่เรียกร้อง เอ่อคราบน้ำประหลาดการตายของหญิงขอฝนไหม โอเคฟ้า เอ่อผมว่าน่าจะเป็นการ ห้องนั่งเล่นกดการศึกษาอันนี้น่าจะเป็นการตายนะครับผมว่า ไม่ใช่หรอคราบน้ำประหลาด เออใช่ว่ะ อืม ยังมีคราบน้ำ บน บนบรานอะไรวะ มีคราบ ยังมีคราบหน้าอยู่ หน้าอยู่ใต้ภาพวาด ตรงผนังด้านซ้ายที่ทอดยาวเหยียดจากหน้าต่าง บนบนเตียงมีคราบคราบน้ำกระเด็นไปทั่ว และบนพื้นจากเตียงไปยัง หน้าต่างที่เป็นหยดหยด คืออะไรวะงงงงมาก อ้าว อ้าวอะไรวะ โอ้ยไม่ใช่กดผิด อ๋อหลักฐาน นี้ปะ เขาบอกมีอันนั้นเออใช่ด้วย ตอนฆาตกรเข้ามาหญิงขอฝนน่าจะหลับจนกระทั่งตื่นมาตอนที่ถูกรัดแต่ก็ไม่ทันเสียแล้ว เธอถูกผ้าชุบน้ำอุดปากจมูกไว้ น้ำปริมาณมาก ไหลเข้าผ้าผ้าก็ซับน้ำเร็วปิดกั้นการหายใจของเธอ นั่นคือเหตุผล สิ่งนี้ยังอธิบายได้ว่าทำไมเธอถึงไม่ขอความช่วยเหลือ และทำไมถึงมีคราบอยู่บนเตียง และตอนที่บัตเตอร์บัตเลอร์ตะโกนอยู่นอกห้องก็ยังได้ยินเสียงน้ำไหล โอเค ไปยังชิ้นส่วนต่อไป ทำไมปีศาจราตรีถึงต้องฆ่าเธอด้วยล่ะ ดี เอ็ม เคยบอกว่าปีศาจราตรีเป็นคนโลภ น่าจะเป็น อ่า ยังไม่มีคำให้การ น่าจะเป็นการซื้อขายไหม อ่า ใช่ น่าจะเป็นของที่ดูมีราคา น่าจะเป็นการซื้อขายนี่ไหม เออ คิดว่าน่าใช่ ไม่ใช่เหรอ อันนี้มันไม่ได้อะ อะไรวะ สาเหตุที่เป็นแรงจูงใจทำให้ฆ่า เอ่อ หญิงคอฝน เนี่ย ไม่ใช่ เออ ใช่สักทีหนึ่ง เขาเพราะว่า เอ่อ ดี เอ็ม เนี่ย เคยบอกไว้ว่าคนที่ได้รับไวน์แดงเนี่ย จะเป็นคนที่ตกลงการซื้อขาย ส่วนนมก็คือการปฏิเสธการซื้อขายนั่นเองเนาะ ซึ่งปีศาจราตรีหรือกาลาเทียถูกได้รับนม ซึ่งแสดงว่าปฏิเสธการซื้อขาย โดย ดี เอ็ม ให้เหตุผลว่าเธอนั้นโลภเกินไปเนาะ เอาล่ะ ไปกันต่อบทตอนที่ก็เจ็ดเนาะ ห้องคอฝน หญิงคอฝนถูกล็อกจากข้างในเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดปีศาจราตรี เอ่อ หรือได้คนใช้ของเธอเป็นฆาตกร พวกเธอจะหนีเป็นกันยังไงนะ ผมคิดว่าน่าจะปีนออกมาจากทางหน้าต่างนะ ผมว่า ก็คือเข้าทางหน้าต่าง ออกทางหน้าต่างนั่นแหละเนาะ นี่ไหม เอ้ย อ๋อ อ่า นี่มันกระจกแผ่นใหญ่แผ่นสุดท้าย ปีศาจราตรีมีร่างกายพิการ แต่คนใช้ของเธอสามารถช่วยเธอก่อเหตุทั้งหมดนี้ได้ ฉันนั่งอยู่ในห้องนั่งเล่น จ้องมองไปยังประตูที่ปิดสนิทของราตรีที่ก่อนทำเพลง ฉันจะรับโทษ แต่ฉันรู้สึกเหมือนตัวเองตกหล่นบางอย่างไป ตำรวจสืบสวนโฮเซมาถึงแล้วทุกอย่าง ฉันก็บอกตัวเองว่าปีศาจก็ยอมรับเสียโฮเซอ๋อโอเค ตอนนี้ก็คือสรุปเมื่อกี้นะ ที่อ่านมาคร่าวๆคือ เขาเหมือนคิดว่าน่าจะมีบางอย่างที่ขาดหายไปแต่เขาเนี่ย ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก แล้วก็หลังจากนั้นตำรวจก็มาแล้วก็จับปีศาจราตรีไปนั่นเอง หลังจากนั้นเสียงฝนก็หยุดพร้อมกับแสงแห่งวันใหม่ ฉันก็นึกว่าทุกอย่างจะผ่านไปแล้ว แต่ทุกคนก็แต่ก็มีคนบอกว่า นกประหลาดได้หายไปแล้ว ตอนที่ ดี เอ็ม มาบอกข่าวกับฉัน ฉันก็นึกขึ้นได้ว่าก่อนเกิดเหตุการณ์ฆาตกรรมครั้งแรก ก็ไม่เห็นนกประหลาดอีกเลย แต่ฟังจากบทสนทนาเธอไม่ได้เป็นแค่ผู้ช่วยธรรมดาของ ดี เอ็ม แน่นอน เธอยังดูเข้าใจปีศาจราตรีเป็นพิเศษด้วย แต่เธอเป็นผู้สมรู้ร่วมคิด ฉันกับ ดี เอ็ม กลับมายังห้องนั่งเล่นเพื่อตามหา ตอนเดินผ่านห้อง ปีศาจราตรีฉันก็นึกถึงเพลงกล่อมเด็กที่เธอร้องในวันนั้น มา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  เธอไม่ใช่ผู้สมรู้ร่วมคิดแต่เธอคือเป้าหมายสุดท้ายของปีศาจราตรี โอเค มาอย่างอันนี้ครับเนาะ เอาละ เริ่มสืบสวนไปอย่างนี้เนาะ วันนั้นนกประหลาดเล่าเรื่องอะไร วันนั้นเธอเล่าเรื่องเกี่ยวกับนกและกรง แค่นี้ นกชั่วร้ายอยู่ในกรง ท่าทางฉันต้องไปพบปีศาจราตรีอีกครั้ง โรงพยาบาลบ้า เจอปีศาจราตรีอีกครั้งหนึ่งวันหลังพายุนั้น แต่สิ่งที่แปลกใจคือสถานที่เราได้พบกันไม่ใช่คุก เป็นสถานีตำรวจ แต่เป็นโรงพยาบาลบ้าที่มีไว้สำหรับพวกคนรวยจัดการปัญหาในวงตระกูล ดูเหมือนว่าปีศาจราตรีจะคุ้นชินกับสถานที่แบบนี้อย่างดี สถานการณ์เออไม่ผิด และไม่แปลกใจที่ฉันมา คือพูดง่ายๆก็คือ จริงๆแล้วถ้าเป็นคนธรรมดาจะติดคุก แต่เนื่องจากโรงพยาบาลบ้าเนี่ย มีไว้เป็นที่สำหรับคนรวยอะไรแบบเนี้ย ก็คือจ่ายเงินน่ะ จ่ายเงินให้แบบว่า เออ เหมือนเราเป็นคนบ้านะ ฉันต้องมาที่โรงพยาบาลบ้าเพื่อรักษาตัวอะไรแบบนั้น จะได้ไม่ต้องติดคุกเนาะ ซึ่งปีศาจราตรีก็รู้ดีอยู่แล้วว่าจะต้องมาอยู่ที่แบบนี้ และรู้อยู่แล้วด้วยว่า คุณตะกะก็คือนาอิฟไหม ก็คือตัวเราแหละ จะต้องมาหาเธอ เริ่มสืบสวน ปีศาจราตรีพวกคนหาเธอไม่เจอใช่ไหม เธอตายแล้วเหรอ คุณยังอยากให้เธอมีชีวิตอยู่เหรอ ฉันไม่ได้ตอบคำถามเธอ เชื่อสิ คุณต้องอยากให้เธอมีชีวิตอยู่แน่ คุณคาดหวังมากกว่าคุณที่คุณคิดซะอีก ฉะนั้น เห็นแก่คุณช่วยธุระเล็กๆน้อยๆของฉัน ฉันจะให้โอกาสคุณอีกครั้ง อย่างน้อยตอนนี้เธอก็ยังจะมีชีวิตอยู่ แต่คุณเป็นนักสืบ น่าจะรู้ว่าถ้าคนเราไม่ได้กินอาหาร ไม่ได้ดื่มน้ำ จะอยู่ได้นานสักเท่าไหร่ ฉันทิ้งปริศนาไว้ในตู้เสื้อผ้าของฉัน ส่วนเบาะแสคุณน่าจะเห็นแล้ว คำตอบคุณต้องไปหาเองแล้วล่ะ ฉันกลับไปยังคฤหาสน์ทันที โดยไม่มีเวลาไปคิดว่าธุระใหญ่ที่เธอพูดถึงอะไรกัน กลับมาถึงคฤหาสน์ฟ้าก็มืดแล้ว ฉันมีเวลาไม่มาก รวบรวมเบาะแสของปีศาจราตรีอยู่นี่ เออลากไปสิลูก อ๋อลามไม่ถึง เปิดประตูที่คนใช้ปีศาจราตรีขัดขวางไม่ให้ฉันเปิดตอนนั้น ฉันเจอกุญแจดอกหนึ่งในนั้น ฉันพยายามคิดว่าสามารถใช้กุญแจได้กระเป๋าสองใบนั้น อะไรวะ คือถ้าไม่ได้ติดตามตั้งแต่แรกก็จะมึนๆหน่อยนะ ห้องของหญิงขอฝน น่าใช่ เปิดกระเป๋าใบนี้เนาะ ฉันเปิดกระเป๋าดูข้างในมีการ์ดเหมือนกับบัตรเชิญของ จี เอ็ม เศษชิ้นส่วนบัตรเชิญเข้าร่วมรหัส กลับไปยังห้องเดิม ห้องนักเล่น ฉันเอาพวกมันมาที่ห้องเพื่อถอดรหัสดู ให้ต่อกันเหรอคืออะไรวะงงเห็นแล้วคร่าวๆนะเมื่อกี้มันมันกลับ ค่อยๆแกะฟิล์มตะแกรงเพื่อถอดรหัสข้อมูลรวบรวมเศษชิ้นส่วนมันเหมือนจะมีการแบบแบบหนึ่งนะ ดูไม่ออกจริง เออ นี่นี่ นี่ไงได้แล้ว มันสลับกับด้าน คือยังไงอะ quest นี้ เออ ช่างมัน เดี๋ยวเราค่อยว่ากันต่อ อ๋อ มันต้องออกมาเหรอ ไม่ ก็ไม่รู้เหมือนกัน นั่งเลื่อนอยู่ตั้งนาน ภาษาฝรั่งเศส สิบนาฬิกาสามสิบนาที เป็นห้องหนังสือ อ๋อ ฉันไม่รู้ว่า ดี เอ็ม มาห้องนั่งเล่นเมื่อไหร่ ปีศาจเป็นคนที่พิธีรีตองเยอะเธอชอบใช้คำกลลวงอย่างนี้ แบบลับๆ อย่างนั้นเธอก็คงเป็นคนแจกบัตรเชิญให้นกประหลาดเช่นกัน แฟ้มคดี การตายของหญิงขอบฝน ก็คือรู้สึกว่าหญิงขอฝนจะถูก เอ่อ เอ่อ คนรับใช้บุกเข้ามา แล้วก็ตอนที่เข้ามาก็คือเข้ามาทางหน้าต่าง แล้วก็เศษกระจกก็ไปโดนอะไรแบบนั้นนะ แล้วก็เอาผ้าที่ชุบน้ำอะขึ้นคร่อมบนเตียง แล้วก็เอาผ้าชุบน้ำไปรัดคอ ไปรัดที่ตรงคอเออ นั่นแหละ จนหายใจไม่ออกแล้วก็ตาย ส่วนเจ้าชายรู้สึกว่าจะจะโดนวางยาวางยาพิษนะครับเนาะ ใส่ในไวน์แดงนั่นแหละเนาะ เลยทำให้เจ้าชายตาย ส่วนหมาของมันรู้สึกว่าจะได้กินนมเนาะ ซึ่งในนมนั้นก็จะมียาถอนพิษอยู่ ก็เลยทำให้หมาไม่ตาย แต่ว่าเจ้าของเสียชีวิตเนาะ ห้องของห้องนอนแขกนกประหลาด ไม่พบอะไรทั้งสิ้น เราจะให้หาเพื่อ บัตรเชิญนี่ไง อ่า บัตรเชิญเศษชิ้นส่วนอีกอันหนึ่งเนาะ มีตรงไหนอีก น่าจะมีส่วนนี้แหละ บัตรเชิญอีกส่วนหนึ่งเนาะ โอเค เศษบัตรเชิญครับเนาะ ถอดรหัสข้อมูล โอเค โอเค ได้แล้ว เอ่อ ภาษาฝรั่งเศสเนาะ อ่านไม่ออก เก้านาฬิกาครึ่งห้องสะสม ดูเหมือน ดี เอ็ม คนนี้เนี่ยจะเก่งเรื่องภาษาฝรั่งเศสซะด้วย ห้องสะสมอยู่ชั้นสอง เราควรไปตรวจสอบกัน ป้าย แต่เดี๋ยวก่อนนะ ฉันจำได้ว่าห้องรับแขกที่นี่จะเชื่อมต่อกับ ช่องเสิร์ฟอาหารซึ่งอยู่ชั้นล่าง งั้นช่องเสิร์ฟอาหารในห้องสะสมล่ะ เพื่อป้องกันความชื้นทางเข้าของช่องเสิร์ฟอาหารชั้นสองจึงถูกปิดเอาไว้ ฉันรู้แล้วนกประหลาดอยู่ไหน น่าจะอยู่ในช่องนะผมว่า เกมการขังหุ้มเกาะในที่สุดเราก็เจอตัวนกประหลาดอยู่ในกล่องไม้ซึ่งอยู่ตรงช่องทางเดิน เธอใกล้ความตายเพียงก้าวเดียวแต่ก็รอดมาได้ สิ่งที่พบอยู่กับเธอก็คือภาพถ่ายทั้งสองใบ ซึ่งภาพถ่ายนี้ก็เป็นของสะสมของตระกูล หญิงขอฝนและเจ้าชายนั่นเอง ถ้าเปรียบเทียบกับประโยคของข้อตกลงแล้ว ฉันออกจะสนใจธุรกิจเล็กๆน้อยๆที่ปีศาจพูดถึงมากกว่า เธอก็ปฏิเสธการขอเข้าพบของฉันทุกครั้งตั้งแต่นับจากนี้ไป ไม่นานตำรวจโคซี่ก็บอกว่าเธอขอพบนกประหลาดที่พักตัวดีแล้ว ก็คือเอ่อปีศาจราตรีขอพบกับนกประหลาดเนาะไปยังห้องนักเรียนอีกรอบถามถึงความสัมพันธ์มันจะจะเจอหรือฉันก็ไม่คาดเธอจะตอบคำถามแต่ผิดคาด เธอมองไปที่ฝนกำลังหัวเราะคุณนักสืบคำตอบของคำถามคุณปีศาจราตรีก็บอกไปตั้งแต่คืนที่ฝนตกแล้วนี่คุณหมายถึงเรื่องเล่าของเธอน่ะเหรอ อ่าจริงสิ ตอนนั้นคุณไม่อยู่ มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับตุ๊กตาตัวหนึ่ง No งั้นก็แสดงว่าคุณเป็นเด็กผู้หญิงคนนั้น ไม่ ฉันคือตุ๊กตาตัวนั้นต่างหากคือถ้าฟังในคลิปอะมันจะได้ มันก็จะรู้เรื่องเพิ่มขึ้นมานิดหนึ่งเนาะ แต่ดูเหมือนอันนี้ผมไปฟังคร่าวๆมานะ เหมือนกับเอ่อทางด้านปีศาจราตรีอะเออเป็นคนเล่าเรื่องขึ้นมาเนาะ ก็คือเรื่องก็คือเป็นเป็นเรื่องที่เธอวางแผนเอาไว้นั่นแหละ แต่ว่าเธอน่ะดัดแปลงนิดๆหน่อยๆเนาะ แล้วตอนตอนฉากที่เธอร้องไห้ก็เป็นฉากที่เธอ ก็เปลี่ยนเป็นฉากที่เธอหัวเราะและสัตว์และยิ้มอย่างมีความสุขแทนเนาะ แล้วก็ระหว่างนกประหลาดกับปีศาจราตรีเนี่ยเหมือนกับมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันนะ เหมือนกับมีความรักอะไรกันด้วยเนาะ อันนี้คร่าวๆที่ผมมาสรุปเนาะก็สำหรับวันนี้ก็เนื้อเรื่องของ Identity V ปีฉลองครบรอบสามปีก็คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับเนาะ ถามว่าเกมเปิดตั้งแต่ตอนไหนก็คือเกมเนี้ยเปิดแบบให้เล่นในแพท global นะ รู้สึก วันที่ สิบเอ็ด เดือนกรกฎาคม สองพันสิบแปด เนาะ ตอนนี้ก็ สิบ สิบหก เดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบเอ็ด เราอยู่กับเกมนี้มาถึง สาม ปีแล้วนะครับ ส่วนตัวผมมัน เริ่มเล่นตั้งแต่ตอนประมาณก่อนฮาโลวีนประมาณวันที่ สิบ กว่าๆนี่แหละ ตุลาคม สองพันสิบแปด นั่นแหละ ปีเดียวกัน แต่ถามว่าเริ่มรู้จักกันประมาณ น่าจะประมาณช่วงสิงหา สิงหา กันยาอะไรประมาณนั้นอะช่วงนั้นแหละเนาะ ผมเริ่มรู้จัก แต่ว่าเริ่มเล่นก็คือ สิบ ประมาณ สิบ กว่าๆตุลา แล้วก็รหัสนั้นอะมันมีทั้งลีโอ อลาดิน แต่ว่าตอนที่ผมนั้นไม่ค่อยรู้เรื่องเรื่องการผูกบัญชี ผมเลยไปเผลอ delete เกมทิ้ง เพราะเนื่องจากสเปคมันเครื่องมันกากไง เล่นเกมนี้มันก็ต้องใช้กินที่เยอะอยู่แล้ว ก็เลยลบแล้วโหลดใหม่ จะได้ประหยัดพื้นที่หน่อยนึง แล้วปรากฏว่า มัน ข้อมูลหายหมดเลย เพราะผมไม่ได้เชื่อมกับบัญชี Google Play ซึ่ง ผมก็เลยเสียรหัสนั้นไปเนาะ ซึ่งรู้สึกว่าจำไม่ได้แล้วว่าผมเนี่ยเป็นเพื่อนกับรหัสเก่าหรือเปล่านะ แต่เท่าที่จำได้เคยเคยเป็นเพื่อนอยู่แล้วก็กด delete ไม่ก็มันแบบหายอัตโนมัติไปแล้วอะเนาะ อ้อไม่แหละ ไม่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 ผมจำได้รู้สึกว่า มันแอดเพื่อนไม่ได้เพราะเนื่องจากตัวผมมัน อีกรหัสหนึ่งมันหายไปแล้ว เออ พูดง่ายๆก็คือ อีกรหัสหนึ่งหายมันก็จะไขมันจะมารับแอดล่ะ รับแอดทิปหรือไง หรือว่าอีตัวตนหนึ่งของผมมารับเหรอ มันก็ไม่ใช่เนี่ย รู้สึกว่าชื่อผมชื่อศูนย์ปิงปิงศูนย์เก้าศูนย์รหัสก่อนอะ ขออภัยนะ ขอไอแป๊บหนึ่ง อันตัวผมเองก็จำไม่ได้ด้วยแล้วนะว่ารหัสก่อนอะชื่ออะไรเนาะ ผมลืมไปแล้วนะมันสามปีแล้วนะ ผมก็ไม่ได้จำไว้ได้ด้วยเนาะ รีซีซั่นคะแนนก็ตามระเบียบแล้วเนาะ ก็โหลดมาตามระเบียบ นี่ก็คร่าวๆเนาะ มาดามเลสก็รีไปตามสไตล์ของเขาไปเนาะ ไม่รู้สิผมยังไม่อยากเข้านอนเลยนะ อยากอยู่กับเพื่อนๆกันต่อแต่ ก็อย่างว่าเลยนะ เอาล่ะครับเนาะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปนั้นกันเลยดีกว่าเนาะ ปิดคลิปไปเลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลาเนาะ ก็สรุป ก็คร่าวๆก็จะประมาณนี้เนาะ เรื่องเรื่องเนาะ อาจจะแบบไม่ละเอียดมาก เพราะเนื่องจาก ถ้าจะให้ละเอียดเนี่ย น่า น่าจะต้องมาอัดอีกรอบหนึ่งอะนะ ซึ่งผมซึ่งมันจะต้องไปชมไอ้แบบที่เป็นคลิปอะที่คุณจะชมคลิปอะแนะนำว่าให้ไปดูนะครับ เพราะว่ามันมันจะทำให้เนื้อเรื่องมันดูปะติดปะต่อกันมากขึ้น โดยช่วงช่วงนั้นอะมันจะเป็นการเล่านิทานอะไรมากกว่าเนาะของระหว่างกาลาเทียไอ้ไอ้กลุ่มนั่นแหละ แต่ว่าคุณตะกะจะไม่ได้อยู่เนาะเพราะเนื่องจากเขาไม่ได้เข้าเนาะ ก็เป็นช่วงการเล่านิทานเป็น เชิงเชิงแอนิเมชันอะไรแบบนั้นเนาะก็ไปดูกันได้เนาะรู้สึกว่าจะมีซับไทยแล้วนี่ใช่ไหมถ้าไม่ซับไทยก็ซับอังกฤษเนี่ย อย่างน้อยก็น่าจะพอเข้าใจมากขึ้น มันจะทำให้คุณเข้าใจเนาะ อะไรแบบนี้เนาะก็สำหรับคร่าวๆสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยเนาะเดี๋ยวคลิปหน้า เจอกันนะเกลือเสือซีรีส์แน่นอนครับ ไม่ต้องห่วงเนาะคลิปนี้ลงไปก่อนเนาะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย และอย่าลืมราตรีสวัสดิ์ด้วยกันนะครับ ฮ่า